SUPERCHART อันดับที่ หนึ่ง จันทานจันทรา บอย ศิริชัย แอน อรดี จันทานจันทรา ซิงเกิลแรกที่ร้องคู่กันสำหรับหมอลำคู่รักสุดฮอต บอย ศิริชัย แอน อรดี กระแสแรงไม่พักทวีคูณความปังขึ้นต่อเนื่องแบบไม่หยุด ล่าสุดทะยานติดชาร์ตอันดับต้นๆทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วค่ะ โดยเฉพาะที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็กระโดดขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับที่หนึ่งเรียบร้อย
สวัสดีครับบอย ศิริชัยครับผม
สวัสดีค่ะแอน อรดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะฮะกับงานเพลงจันทานจันทราซิงเกิลใหม่ แล้วก็ซิงเกิลแรกของบอย ศิริชัย แล้วก็แอน อรดีได้รับการตอบรับจากแฟนคลับเป็นอย่างดีครับโดยเฉพาะที่คลื่นลูกทุ่งรักไทย
ค่ะ
เก้าสิบ นะครับ
ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่สนับสนุนแล้วก็ช่วยผลักดันนะคะทำให้เราได้ขึ้นมาอันดับหนึ่งขนาดนี้นะคะแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงคู่นะคะของเราด้วยก็แล้วกันค่ะจันทานจันทาค่ะ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย